สวัสดีครับ เอฟ ซี เหยื่อตะลองสายหวานแล้วก็นักกีฬาตกปลามือใหม่ๆทุกๆท่านนะครับชุดนี้เป็นชุด ตะกร้อป่าปลายี่สกในป่าบัวนะครับผมเป็นชุดเหยื่อปลารวมและพร้อมหัวเชื้อนะครับแล้วก็เป็นชุดเหยื่อปลานิลกับปลารวมนะครับนี่คู่กันคู่กันเลยนะครับนี่ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสองธันวาคมนะครับ เข้าฤดูหนาวอย่างเต็มรูปแบบนะครับผมแล้วก็เดือนค่อนข้างจะแจ้งสักนิดนึงนะฮะสำหรับผลงานก็คือ นี่ปลาบัว <laughs> กินแล้วก็เข้าบัวปีกินแล้วก็เข้าบัวนะครับมันก็เป็นทางเลือกที่สนุกสนาน สำหรับนักกีฬาตกปลามือใหม่ๆนะครับที่ชอบความท้าทายนะครับนี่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  ปลายีโซกนะครับวันนี้ตะลองมาเล่น บทโหดๆในป่าบัวนะครับ นี่นะครับป่าบัวนี่เราก็จะใช้ ลอกนะครับเบอร์ห้าพันของหมาป่านะครับสาย เอ็น นะครับก็อยู่ที่ หกสิบปอนด์นะครับ นี่นะครับตะกร้อวิ่งนะอันนี้เป็นป่าบัวนะครับตีข้างๆบัวนะครับ เพื่อพอกินแล้วก็เข้าบัวนะครับมันก็จะมีหลุดบ้างขาดบ้างนะครับขาดประมาณสิบตัวนะครับที่ได้ก็ เป็นตัวที่ งัดลอยนะครับนี่นะสำหรับป่าลกชันนะครับวันนี้ตะลองก็ มาวันที่สิบสองนะครับมานอนคืนเดียวนะครับนี่ก็เป็นผลงาน ดีๆนะครับผลงานดีๆสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็นักกีฬาตกปลามือใหม่ๆที่ชอบผจญภัยใต้ป่าบัว นะฮะชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดเป็นเพื่อนนะครับแต่อย่าไปกดเป็นแฟนนะครับ ตะลองแก่แล้วขอบคุณครับผม